สวัสดีครับมาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับ เด็กจิ๋วผจญภัยวันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่จะพาเราไปที่ไหนนะ
ไปหา sticky key กันทุกคน
ไป ใช่
ไหนพี่โมเซ่พี่แม็ปซี่พาไปเลย
กุญแจที่เนี่ย
ตรงนี้คงตรงจุดที่ว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆอันนี้เราลงมาตรงเครื่องตัดหญ้า
น่าจะขึ้นไปทางนี้
อุ้ยยุงมันติดอยู่ตรงนั้นอะ
ไหน
<laughs> มันติดปักอยู่ตรงนั้นโอเค
โอ้
โอ้
อันนี้เราทำทางมา เอ้าไปทางไหนกันเนี่ยเด็กๆ
ทางนี้
ขึ้นมาข้างบน
อ๋อขึ้นไปข้างบนกันเหรอโอเค
ใช่
กระโดดยากไหม
ขึ้น
ไม่อ่ะ ตอนนี้ยัง
ไม่เนาะโอเค
มันไม่ได้แนวออบบี้มากนะมันแนวระวังตัว
ได้นี่ต้องเดินขึ้นมาดีๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตกลงไป
โอ้แนวระวัง ตกไปนี้ถ้าใครไม่มีร่มชูชีพนี้เฮือกแน่นอน
ให้ระวังหน่อยนะครับ ต้องเอาร่มชูชีพมาด้วยนะครับติดมือไว้ไม่งั้นเดี๋ยวตกไปนี่ตุยนะครับ
ใช่ อุ้ย
โอ้ยตรงทางนี้มันกระโดดอันมันตกไปได้ด้วยอ่ะให้ระวังด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวต้องกระโดดขึ้นไปก่อนข้ามไปที่เด็กๆเขาอยู่กันนะครับ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกมนี้มันมีข้อเสียนิดนึงนะครับตรงที่ว่าเวลากระโดดนี่มันตัวลอยนะครับเพื่อนๆมันจะลอยๆนะครับ
รอป้าก่อนนะ
เหมือนเหาะอยู่กลางอากาศอันนี้ที่เราเดินอยู่นี่คือบันไดนะพี่อาซี่พี่มอนเซ่รู้ไหมเอ่ย
อ๋อเป็นบันไดที่เขา
ใช่มันเป็นบันได
นอนกำลังนอน
ที่ป้าเคยมีที่เอาไว้ต่อเอ้ามันมีรอแซนอยู่ฝั่งนู้น บันไดที่เอาไว้ต่อแล้วให้มันเอาไปเปลี่ยนหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยบันไดอเนกประสงค์ระวังนะ
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
มืดจัง
ระวังเดี๋ยวตกนะ
มืดจัง
ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ โมเซ่กินอะไรนะ
Feeling refreshed.
ขนม
อ๋อ ก็ตรงนี้นะครับเรา เนี่ยครับสร้างทางเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกก็คือเรากระโดดจากข้างล่างนี้มานะครับแต่ว่าผมมาคิดดูแล้วว่าเราสร้างทางขึ้นมาดีกว่านะครับเพื่อน
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
ๆนี่ พี่โมเซ่ไปดูซิว่า
Food. Oh.
มันมีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยครับเพื่อนๆมาตรงนี้เลยนะครับที่มันเป็นร่องของอิฐเนี่ยครับที่มันแตกเห็นไหมครับเพื่อนๆมันเป็นกำแพงตรงนี้เนี่ยลงมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเจอกับมิ้นท์ 2ก้อนใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
กุญแจ
ใช่
ใช่
มีสองก้อน
แล้วก็อันนี้เจออะไรครับพี่โมเซ่
เจอกัมมี่เป็น
กีวีดำ
เจอกัมมี่
กัมมี่
อ๋อแล้วใครจะใช้ shovel อะ
มันไม่มีใครเอาช่วยนั้นแต่ป้าเลยอ่ะ
ฮะ ปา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  ไม่มี
จริงเหรอ
ใช่
ไม่มีไม่มี
shovel อะนะ
อือฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอยู่แป๊บนึงค่ะ
Water filtration tablets needed.
เนี่ยครับเดี๋ยวเราใช้ shovel นะครับ เนี่ยครับเจาะเลยไหม
เจาะเลย
เจอเลย
โอเค
มันจะมีอะไรด้านในนะ
เด็กๆบอกให้เจาะเลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
มีใครรู้บ้างเขามันจะมีอะไรด้านในนะ
เออ
นี่กุญแจ
เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ sticky key เอาไป
ติ๊กกี้คี
กุญแจ
เปิดอะไรอ่ะพี่โมเซ่
ใช่หนูตามหนูมานะหนูรู้
อืม
ไป
ให้เรา
เดี๋ยว zipline ไปที่บ้านใหญ่เราไป zipline ไปพี่แม็กซี่ระวังค่ะกระโดดดีๆนะ
จริงไม่ต้อง zipline ไปก็ได้นะเพราะไม้มันไกลอ่ะ มันไปอยู่ที่ล้อรถละ
ชิปไปเถอะเร็วกว่าเยอะ
ที่ล้อรถเหรอ
ล้อรถแล้วเข้าไปอ่ะ น่ะ
รอรถงั้นเดินไปก็ได้พี่แม็ปซี่ไป
อ๋อ นั่นน่ะสิไป
งั้นเดินไปดีกว่าไปอย่าให้ตกนะเด็กๆ
ไปกัน ไปกัน
ขอนำแล้วกันนะ
อ้าวไป
เสียงอะไรแปลกๆเมื่อกี้มอดเหรอ
เดินไปเลย อ้าวพี่แม็ปซี่ ใช่เสียงน้องมอสน้องมอสอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย
หน่อยย่อ
น่าร
น้องทำเสียงัปี๊ดด้วย
กนี่เกาะอยู่เห็นไหมครับ
อุ้ยน่ารักอุ้ย
น่ารัก มันหลับอยู่เอาธนูยิงได้ไหม
น้องจะออกมาตอนคืน สงสารน้อง
<laughs> สงสารน้องใช่ไหม
แล้วก็มีนอนเยอะแล้ว
อันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่พาไปไหนเอ่ย
จะพาไปเปิดกันใช่ไหมพี่โมเซ่ไปเปิด
ใช่
หีบ
กุญแจ sticky key หนูเคยมาสำรวจแล้วตรงที่ล้อรถน่ะ
ที่อ๋อที่เราลึกข้างล่างนั้นใช่ไหม
ใช่หนูสำรวจตั้งนานแล้ว
Sticky Key นี่เหมือนเขาเพิ่งเอาเข้ามาใหม่เลยนะ
เนี่ยครับทางเดินนี้ต้องสร้างกันค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆถึงจะไปได้
ไม่นะเอาเข้ามานานแล้ว
ยาวเนาะพี่แม็ปซี่เนาะ
ใช่ยาวมากเลย
จะเลยไปดีกว่าไม่ต้องใช้ร่มชูชีพไหมกลัวร่มชูชีพหมดก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะร่มชูชีพหนูไม่ค่อยมีด้วย
โดดลงไปแล้วล่ะ
เกือบไปเลยนี่
ปัญหาคือร่มชูชีพไม่ค่อยมี
อ๋อมันต้องนั่นเนาะใช่ไหม
ถ้าเราโดดลงไปด้านล่างตรงนี้ดีไหม
ได้เอาดิ
กะตรงนี้
ร่มชูชีพที่บ้านข้างล่างมีเยอะนะ
แค่นี้ยา จึ๊บ อุ๊ยเอาว่า
เจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บ
ว้าอึ๊บโอเค
หนูใช้ร่มชูชีพเพียงแค่5 วิ
ใช่ใช้น้อยๆนะครับ
มาเลย ทางนั้นมันจะมีอุ๊ย
แล้วอย่าง
มันจะมีทางขึ้น
อุ๊ยขอกินน้ำหน่อย ว้า โอเคน้ำมาแล้ว
ทางนี้ เดี๋ยว
Tastes good.
โอเค
มันจะมีทางที่ตื้นๆเดี๋ยวดูก่อนทางนี้ตามมาเร็ว
ร่มชูชีพที่พี่โมเซ่บอกก็คืออันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ
Gonna have a look around.
เพื่อนๆต้องตัดต้นไม้ต้นนี้นะครับที่มีลักษณะอย่างนี้ครับ จริงๆมันก็คือตัวนั่นนะครับที่ว่าเป็นไฟๆอะครับเพื่อนๆนั่นแหละมันก็เป็นร่มชูชีพแต่เราเรียกว่าร่มชูชีพนะครับ
ตามมาเร็ว ตัวนี้มันคือ ที่กุญแจตัวนี้มันจะมีเจ้าตัวเล็กตัวนั้นอยู่นะ
เดี๋ยวนะพี่โมเซ่แล้วเราจะออกมายังไงอะถ้าเราลงไปอะ
ตกลงไปแล้วต้องกระโดดนะไม่มัน obby ขึ้นมาได้พี่แม็ปซี่
ใช่ออบบี้จากตรงเนี้ยต้นไม้นี้
obby ต้นไม้ขึ้นมาได้ obby ต้นไม้ขึ้นมา
ง่ายไหม
ก็ ง่ายอยู่นะแต่ไม่ได้ง่ายมาก
ก็กระโดดได้ ถ้าสำหรับพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่เก่ง obby อยู่แล้วได้สบาย
นี่
โอ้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 
เตรียมตัวเปิด มันมีตัวพวกนี้เยอะ
อย่าไปเพิ่งเปิดนะทุกคน
โอ้
ตัวพวกนี้เยอะใช่ลืมบอก
อุ้ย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 
กำลังจะบอกเลย
มันเยอะมากเลยอะ
รีบเปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลยพี่แม็ปซี่
เลย
พี่โมเซ่เปิด
เปิดแล้ว อ่ะ
ได้อะไรอะ
ได้อะไรเนี่ยได้มิวมูล่า2 อัน มูล่าสีขาวเก็บเลยนะ
เออเก็บเลย
เราได้
อุ้ยมีจดหมายด้วยเหรอ
แผ่นจดหมายอะไรก็ไม่รู้ลองกดดู
โอเค จดหมายจดหมาย Water Lock Receipt อ๋อ
บอมเอโร่ ว่าแล้วมันต้องได้
ระวังระวัง ระวังนั้นออกซิเจนด้วยนะ
โอเคเราขึ้นมาแล้ว
เจ้านี่เยอะจริงๆเลยอ่ะ มันปีนขึ้นต้นไหนแล้วนะพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ได้บอมเอโร่
ต้นนี้
อ๋อต้นนั้นใช่ไหมโอเค
มืด
แต่ต้อง obby หน่อยนะครับเพื่อนๆกระโดด
มืดตึ๊ด
โอ้ทุกคนมัน easy อะ
ยากนะ
แต่สำหรับคนบางคนที่ไม่ได้ฝึก obby มันก็ไม่ easy นะ
ใช่ ก็คือป้าป้าไง
เฮ้ย
<laughs> ไม่เก่ง obby นะครับอุ้ยมันมาลุมอ่ะ
มันจะเอาหนู
เย่ขึ้นมาได้แล้ว
มันมาลุมเพราะหนูนี่แหละ
โหมันมาลุมอ่ะดูดิ
เสีย
มาลุมคนเดียวเลยอ่ะอะไรของมันอ่ะ
งมันจะจัด ก็ไม่มีใครลงไปด้านล่าง ได้ bomb arrow นะครับ
Bomb arrow อันใหม่อันใหม่
มาใช้ ผมว่าแล้วว่าต้องได้
อึ๊บ
bomb arrow โอ๊ย
อุ้ยพี่โมเซ่ล่วง
ตก มึนทางมืดแล้วมึนๆอะ
ใช่
เวลามืดแล้วมันมึนน่ะมันไม่รู้ทางเลยอะ
ระวังนะไปกระโดดขึ้นไปเลย
บาโดดได้ไหม
กำลังตามพี่โมเซ่อยู่ โอเค ต้องค่อยๆกระโดดขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวทางไหนเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น มืดจัดๆอึดอ้าวผิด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 
ล่วงเลยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่มาเซ่มันโดดง่าย
อ่ะเปิดทางให้ละ
มองไม่เห็นทางเลยอะ
ไฟมาละ
โอ๊ย ติดอีก สุดยอด สุดยอด
ขึ้นไปยังไงอ่ะพี่แม็ปซี่
แต่หนูบอกให้หนูลองโดดไปลงอยู่ที่ปะ
อึ๊บ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
หนูคิดว่าไม่ใช่ทางนั้นนะนึงนะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างเลยก็ได้เพราะเราหาทางได้อยู่แล้ว ป้าต้องโดดมาตรงหนูอะ
ตรงนี้เปล่า
ตรงนี้ตรงนะตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วก็ตรง
พี่โมเซ่ขึ้นมาได้ยัง
กระโดดแล้วก็ ขึ้นมาทางนี้
ต่อไปป้าต้องโดดมาตรงเนี้ยที่หนูยืนอยู่อะที่
นี่ไงรอพี่โมเซ่ก่อน
ทางนี้แล้วก็
หนูยืนอะป้าต้อง
โอเคได้ค่ะ
ทางนี้
โดดมาตรงนี้
แล้วก็โอ๊ย
กำลังขึ้นไป ฮึบ
ติดทางอ่ะติดแล้ว
แล้วก็โดดขึ้นมาตามทีละขั้นเลย
โอเค
ติดแล้วมัน
ไวมอ
โอเคขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอพี่โมเซ่ก่อน
เราซึ่ง เรากระโดดผิดทาง
ตึ๊ดตึ้งตึ๊ดตึ้งตึ้งตึ๊ดตึ๊ดตึ้งแล้วพี่มาช่วยกัน
โอเคนะครับเพื่อนๆ
เรามาหา sticky key เป็นกุญแจที่ติดอยู่ในหมากฝรั่งนะ แล้วก็เราจะได้ bomb arrow นะเป็นสูตรของ bomb arrow เราก็จะได้นิวโมล่าสีปกตินะไม่ใช่สีทองนะประมาณ 2อันเลย
อือฮึ สองอัน
มีโบล่า2อัน
ใช่เราก็จะได้ธนูระเบิดที่
หาใน ยางรถ
damage แรงมาก
ธนูระเบิดเลยเหรอ
หาในยางรถยนต์
ใช่
โอ
บอม้แอโร่มันเขียนอะ
ใช่ต้องไปมาที่ยางรถยนต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับเพื่อที่จะไปเปิดหีบสมบัติเนาะแล้วก็ทางขึ้นเนี่ยครับเมื่อกี้พี่แม็กซี่พี่โมเซ่กระโดดให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมครับ
ใช่ ใช่
เนี่ยครับทางนี้ทางขึ้นมันขึ้นตรงนี้นะครับ
โดดตรงนี้เลย
ยากหน่อยนะ
ง่ายมากทุกคน
ระวังตกนะ
แนะนำนะครับว่า
ข้างล่างนี้มีตัวลายน้ำนี่เพียบเลยนะครับ
บัตเตอร์เฟียตัวน้อย
ทุกคนแนะนำนะครับว่าถ้าจะลงไปในเนี่ยควรมีเพื่อนสัก
น่ากลัวมาก
หนึ่งคนที่เก่งออกปีปานกลางเพราะว่าเราต้องมีไฟด้วยเพราะว่ามันมืดตอนคืนอ่ะ
ใช่แต่นี้เรามาตอนกลางคืนน่ะพี่โมเซ่ถ้ามากลางวันมันก็จะสว่างโอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม
ใช่
MaMoCh Channel นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับเพื่อมาหา Sticky Key นะครับ แต่ว่าเราใช้วิธีการสร้างทางเดินไปเห็นไหมครับนู่นไปนู่นเลย อุ๊ยอะไรนะ
ๆพี่โมเซ่ยิง
ยิง
ทางเดินไปนู่นเลยนะครับมันก็เลยง่ายหน่อยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูได้นะครับ
มันสว่าง
เกมนี้ก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เพราะว่าเกมมันมาถึงจุดสิ้นสุดของเกมแล้วนะครับ ก็คือ The End นะครับ แต่อันนี้เรามาเก็บตกเฉยๆนะครับ เพื่อนๆ คลิป The End ที่เราเล่นจนจบคลิปว่าตอนจบเป็นยังไงมีอยู่ใน Mamo Channel นะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ ใช่ไหมครับพี่แม็กซี่พี่โมเซ่
ใช่
ใช
เรากลับเป็นเด็ก่โตแล้วเนาะเราไม่ได้เป็นเด็กจิ๋วแล้ว
ค่ะ
เสียใจมากเลย
ใช่แล้วด็อกเตอร์เวนเดลก็ไปหาครอบครัวเขาแล้วด้วย
ใช่เขากลับไปหาครอบครัวแล้วนะครับก็เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ
แล้วด็อกเตอร์ไม่ดีก็โดนจับ
ใช่แล้วด็อกเตอร์ที่นิสัยไม่ดีก็โดนจับไปแล้วนะครับ
มันมีแบบแบดเอ็นด้วยนะ
ใช่ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ